สวัสดีครับผม Jumbo Ford Auto Gallery ปทุมธานีคลิปนี้นะครับผมจะพา เพื่อนๆทุกคนนะมาชม Ford Everest Sport นะซึ่ง Ford Everest Sport เนี่ยมันจะมีให้เลือกด้วยกัน สอง แบบนะครับก็คือแบบธรรมดานะครับที่ไม่ได้เพิ่มออปชันแล้วก็แบบเพิ่มแพ็กเกจนะครับก็คือจะมีออปชันในส่วนของเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ได้เพิ่มมานะฮะไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะระบบ Adaptive Cruise Control นะครับคือระบบรักษาระยะห่างจากรถด้านหน้าแบบ Stop and Go นะครับระบบ Lane Keeping นะครับระบบเบรก อัตโนมัตินะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับระบบเตือน เตือนก่อนชนนะครับแล้วก็ระบบเตือนรถจากจุดบอดนะครับ Blind Spot นะครับที่จะมีไฟกระพริบตรงกระจกมองหลังกระจกมองข้าง นะครับรวมถึง ระบบเบรกไฟฟ้าที่มีให้มาในรุ่นที่เสริมแพ็กเกจนะครับกับรถรุ่นนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับโปรโมชั่น ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนาน สี่สิบแปด งวดนะครับพร้อมกับแต่งแบบนี้ให้เลยนะฮะ หรือลูกค้าจะเลือก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนนะครับแต่ว่าไม่มีชุดแต่งแบบนี้ให้นะครับนะแล้วก็เรามาดูกันว่าทำไม Ford Everest Sport คันนี้เนี่ย มันน่าใช้ยังไงนะฮะเพราะว่าโอ้โหลูกค้าออกรถคันนี้เยอะมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ขายดีจริงๆนะครับเดี๋ยวพาไปรีวิวชุดแต่งแล้วก็ออปชั่น ของรถยนต์คันนี้ให้ให้ดูกันนะฮะสำหรับ Ford ตัวนี้นะเป็นสีขาวมุกตัวนี้จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับ ก็คือจะมีนี่ครับกระจังหน้าทรงวิกเตอร์เลยนะครับคันนี้ นะมาพร้อมกับ ก็ไอกระจังหน้าตัวนี้ก็ support กับตัวกล้องหน้านะครับที่เป็นออปชันที่เราเพิ่มขึ้นมานะกล้องสามร้อยหกสิบองศานะแล้วก็ มีคำว่า Everest บนฝากระโปรงซึ่งตัวนี้มันติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแต่กระจังหน้าตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับแล้วกระจังหน้าตัวนี้ก็จะมีไฟมินิ แอล อี ดี ตรงนี้ด้วยนะเป็นสีขาวสีส้มอันนี้เลือกได้เลย นะฮะแล้วก็ ตรง ตรง ปีกของกระจังตรงนี้นะฮะก็จะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับซึ่งไฟตรงนี้มันเชื่อมต่อกับไฟหรี่นะฮะแล้วก็ไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี นะฮะแล้วก็รวมถึงไฟ วิ่งกลางวันนะครับตัวนี้เป็นตัว C-clamp นะฮะโดดเด่นมากๆเลยเวลาวิ่งบนท้องถนนนะครับกับดีไซน์ที่ออกแบบมาเนี่ยผมว่ามันสวยงามมากเลยนะนะครับกับสเกิร์ตด้านหน้าตัวนี้ของ Victor นะครับก็ จุดเด่นของสเกิร์ตตัวนี้ที่เราเห็นชัดเจนเลยคือโลโก้ตัวใหญ่ๆนะคำว่า Victor นะตัวนี้จะเป็น ในส่วนของการ ใช้สติ๊กเกอร์นะมาแปะ ของโลโก้ตัวนี้นะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วย ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี สีขาวเลยนะ ตัวสเกิร์ตตัวนี้สวมทับไปนะแล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตตรงนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อตัวนี้ด้วย ซุ้มล้อมีให้เลือกสองแบบนะครับก็มีแบบโป่งแบบนี้นะแล้วก็มีแบบเรียบ นะแบบโป่งเนี่ยก็จะกินพื้นที่ออกมานิดนึงนะครับเพื่อรับกับล้อตรงนี้ที่เปลี่ยนเป็นขอบ ยี่สิบ นิ้ว นะตัวนี้เป็นแม็กของ A-Vampire นะครับก็ลายแม็กเป็นลายก้านสีดำด้านนะครับแบบ Black Satin นะดูสวยงามมากๆเลยรัดด้วยยาง Toyo นะครับตัวนี้เป็น เป็น รุ่น Open Country นะครับเป็นยาง All Terrain ก็จะให้ความเงียบแล้วก็ความนุ่ม มากกว่าพวกยาง อาร์ ที หรือว่ายาง เอ็ม ที นะ นะครับก็ เหมาะสำหรับรถ เอส ยู วี เลยนะครับที่ต้องการความเงียบนะ ในห้องโดยสารนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มันเก็บเสียงได้ดีอยู่แล้ว นะ สำหรับตรงกระจกตรงนี้ก็จะมีกล้องนะครับที่เป็นออปชันเสริมขึ้นมากล้องสามร้อยหกสิบองศามีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตรงกระจกตรงนี้จะมีไฟ ในส่วนของการเตือนของจุดจุดอับนะเป็นสีส้มให้เราเห็นด้วย นะตรงนี้เป็นรุ่นสปอร์ตรุ่นตัวนี้นะครับที่แตกต่างจากรุ่นพวก Titanium Plus ขับสองหรือรุ่น Wildtrak หรือ Platinum เนี่ยก็คือจะไม่มี ไม่มีซันรูฟนะฮะแต่ว่าออปชันต่างๆที่เราเสริมแพ็กเกจมาเนี่ย คือได้เหมือนตัวท็อปเลยนะยกเว้นพวกไฟหน้าอันนี้ต้องเปลี่ยนเพิ่มนะครับ นะตรงนี้ราวหลังคาในการดีไซน์จะเป็นสีดำด้าน นะแล้วก็ wrap สีนะครับคือ wrap สติกเกอร์ครึ่งคันบนนะเป็นสีดำนะฮะเพิ่มความสปอร์ตนะครับให้มันตัดสีกับสีตัวถังที่เป็นสีขาวมุก เนี่ยเบ้ารองมือจับนะครับ ก็เป็นสีดำเงานะ ช่วงล่างของ Everest เนี่ยนะครับจะไม่มีแหนบนะ นะครับไม่เหมือน Ranger นะครับจะเป็นช่วงล่างแบบ coil spring นะครับแล้วก็มีตัววัดลิงยึด กับตัวถังรถยนต์นะครับเพื่อทำให้รถเนี่ยมีการทรงตัว เวลาเข้าโค้งเนี่ยได้ดีมากๆเลย นะฮะ ไฟท้ายแบบ signature นะครับสำหรับรุ่น Everest นะฮะ แล้วก็เราแต่ง สเกิร์ตหลัง Victor นะครับตัวนี้จะเป็นท่อคู่หลอกนะจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตรงนี้จริงๆอ่ะมันก็เลือกลูกค้าเลือกทำสีในสไตล์ที่ตัวเองชื่นชอบได้เลย นะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล้องหลัง นะครับฝาท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้า นี่ ระบบที่ใช้เท้าเตะเนี่ยก็ถูกตัดออกไปแล้วนะครับก็จะเป็นการเปิดจากรีโมทก็ได้หรือภายในรถก็ได้นะครับหรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ นะแบบ เบาะแถวสามในเวลาพับก็จะหน้าตาแบบนี้อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราส่งคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว กันกระแทก ห้องเครื่องนะฮะ ใต้ล่าง ลูกค้าเปลี่ยนเป็นการกระแทกแบบเหล็ก นะเพื่อให้ความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนี้เป็นกระจังหน้าที่เราคืนให้ นะครับเบาะแถวสามนี่ไม่มีไฟฟ้านะครับปรับมือเอา นะ สิ่งที่แตกต่างจากตัวท็อปนะครับแล้วดูหลังคาไม่มีซันรูฟนะ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้
กว้างมาก
กว้างมากๆครับ สำหรับ Ford Everest Sport นะฮะเป็นเป็นรถที่ สามารถใช้งานได้ถ้าไม่ ซีเรียสเรื่องของ ตัวซันรูฟนะฮะผมว่ารถตัวนี้ก็ออปชั่นมาเต็มเลยฮะเท่ากับเทียบเท่ากับตัวท็อปเลย นะฮะ นะครับแต่ขาดแค่ พวกไฟหน้าที่เป็น Matrix แอล อี ดี หรือว่าเกียร์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ นะครับ ก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพได้นะครับสำหรับรุ่น Everest Sport ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ ลองเข้ามาคุยกับเซลล์จัมโบ้ดูครับก็ปรึกษากันได้นะครับเรื่องดอกเบี้ยเรื่องชุดแต่งนะครับคุยกันได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ